หวัดดีเจ้า ป้าดาวพาออกมาแอวตั้งนอกทำแล้วเนาะ ถ่ายขากลับบ้านเจ้า ขาออกมาบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่ามันมืดผลตอนนี้ผลมันหยุดตกแล้วเจ้าก็เลยถ่ายเนาะ ป้าดาวเอามือกำโทรศัพท์เนอะ โหปวดแขนเนาะ มาถึงสะพานทางด่วนแล้วเจ้าอีกอะ เดี๋ยวถ้ามันแดดดีๆก่อนเจ้าบ่ฝนบ่ตกก่อนป้าดาวจะเดินมาแถวนี้มากลางคืนนะ เดินมาได้ มีขี้ไก่นะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วเนี่ยถึงป้อมตำรวจแล้วเจ้านี่ป้อมตำรวจอยู่นี่เจ้า ป้อมตำรวจอยู่ตรงนี้ นั่นนะเจ้า ที่ไฟแดงๆนั่นแหละ นี่เจ้านี่เจ้าไฟแดงๆนี่เจ้าเออ ถึงสี่แยกแล้วเนาะ หนึ่งแยกสองแยกสามแยกสี่แยก ความจริงมันมีห้าแยกก่อนนั้นน่ะอยู่ในซอยนี่แยกหนึ่งเนี่ย ร้านซับหนึ่งร้อยเยนอยู่นี่เจ้าป้าดาวเดินมาเนี่ยนี่ เห็นเวียบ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 น้อยหนึ่ง จะดูว่าออกจากร้านกับเข้ามามาถึงบ้านมันจะมีกี่นาที
まもなく自宅です。お疲れ様でした。
บ่อนคาสิโนน่ะไฟแจ้งๆเลยเจ้าใกล้บ้านนี่แหละเดินมาสามนาที <laughs> บ่อนปาจิงโกะอีกอะ เนี่ยใกล้บ้านป้าดาวเนี่ยเลี้ยวเข้าเนี่ยนี่บ้านป้าดาวจะเลี้ยวเข้าเนี่ยนี่ จะเลี้ยวเข้านี่แล้ว บ้านอยู่ติดถนนเนาะเข้ามานิดหนึ่ง ลาสะหลังสูงๆนี่แหละเจ้า โอ้ของเต็มรถเลย เจ้าตัวมาเตะ ของเต็มรถ เออป้าป้าเปิดรถแล้วฮะ ของเต็มเลยนะป้าดาวเก็บของก่อนเนาะ ตกมาถึงหน้าลิฟต์แล้วเนี่ยของเต็มเลยเจ้า มาถึงหน้าลิฟต์หน้าลิฟต์แล้วอีกอะ <laughs> ดูตู้จดหมายก็มีก็ อืมมี ก็เราขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าจะขนของเข้าลิฟต์แล้วเนาะขึ้นไปบนบ้านเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ